สวดมนต์แล้ว นั่งสมาธิกันสักครู่หนึ่ง นั่งหลับตา นั่งหลับตาพักผ่อนร่างกายพักผ่อนจิตใจ หายใจยาวๆเข้าออกยาวๆร่างกายจะได้สบายๆผ่อนคลาย การสวดมนต์นี่ก็ ใช้ลมหายใจมาก มันก็จะทำให้ ร่างกายใช้พลังอยู่สักนิดหนึ่ง พอสวดมนต์เสร็จแล้วถ้าได้ นั่งพักผ่อนร่างกายหายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆสักครู่ ร่างกายจะรู้สึกสบาย พอร่างกายสบายแล้ว การกำหนดลมหายใจภาวนาก็จะสบายขึ้น เรื่องการฝึกสมาธิเรื่องการปฏิบัติธรรม บุคคลที่อยู่ในสายบุญ ผู้ที่สั่งสมบุญบารมีไว้มากๆมีประสบการณ์ได้ไปพบเจอครูบาอาจารย์หลากหลายที่ คนที่มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม หลายๆสำนัก ได้เจอคำสอนครูบาอาจารย์หลายๆแห่ง คนที่มีประสบการณ์เยอะๆจะเกิดการเปรียบเทียบได้ จะมีสติปัญญาเกิดขึ้นประการหนึ่งก็คือ คนที่พบเจอกันบนโลกนี้ไม่เหมือนกัน การที่เราได้มีประสบการณ์ไปไหว้ครูบาอาจารย์ที่นั่นที่นี่ ไปปฏิบัติธรรมวัดโน้นวัดนี้ได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติของที่นั่น บ้างที่นี่บ้าง เราจะได้สติปัญญาขึ้นมาประการหนึ่งก็คือ คนบนโลกนี้ไม่เหมือนกัน ความ ฉลาดไม่เท่ากัน ความสามารถไม่เท่ากัน ความขวนขวายในบุญกุศลแตกต่างกัน การสะสมบุญการสะสมบาปไม่เท่ากัน แล้วก็ สรุปง่ายๆว่า ถ้าเรามีประสบการณ์ในการไปปฏิบัติธรรมไหว้ครูบาอาจารย์มากๆได้ปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่มากๆก็จะสรุปได้ความว่าคนบนโลกนี้ มีความประมาทในชีวิตไม่เท่ากัน มีความประมาทแตกต่างกันการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ก็จะมีความเลินเล่อไม่เท่ากัน ใครที่มีสติดีปัญญาดี ก็จะพยายามขวนขวาย สั่งสมบุญใส่ตัวให้มากที่สุด ยิ่งสั่งสมมากยิ่งสบายใจ ใครที่มีประสบการณ์ชีวิตน้อยๆยังไม่ได้ผ่านความทุกข์มากมายนัก ยังไม่ได้พบเจอการอบรมกรรมฐานจากสำนักครูบาอาจารย์มากมายนัก มักจะใช้ชีวิตประมาทเลินเล่อมาก จะใช้ชีวิตหมดไปวันๆหมดไปวันๆสิ่งหนึ่งก็คือสาเหตุเกิดจาก ความประมาทลืมเรื่องนึกถึงความตาย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่แน่นอน คนบางคนวาดฝันอนาคตไว้ยาวไกล อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเราจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ อีกปีสองปีห้าปีสิบปี เราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ วางโครงการไว้สวยหรูมากมายยาวไกลมาก ทำไมจึงยาวไกลขนาดนั้น เพราะ ลืมนึกถึงความตาย พอเราวางแผนชีวิตไว้ยาวไกลขนาดนั้น คิดว่าเดือนหน้าเราจะเป็นอย่างนั้นเราจะทำอย่างนี้ ปีหน้าเราจะไปอย่างโน้นอย่างโน้นอีกห้าปีสิบปีจะไปอย่างโน้น เพราะเราลืมนึกถึงความตาย เราลืมนึกถึงความไม่แน่นอนในชีวิต จะพบว่าคนหลายคนที่ตาย ตายไปโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องตายก็มากมาย ขับรถอยู่ดีๆรถชนตาย อยู่ในกุฏิอยู่ดีๆไฟก็ช็อตไหม้ตาย ถ้าหากว่าเราลืมนึกถึงความตาย ใจมันจะเกิดความประมาท มันจะใช้ชีวิตแบบประมาทเลินเล่ออยู่ไปวันๆสะสมบาปไปวันๆใช้เวลาเสียประโยชน์ไปวันๆแสดงว่า คนนี้ขาดการนึกถึงความตาย จึงใช้ชีวิตไม่คุ้มค่า คนไหนที่มีประสบการณ์ในการได้ฟังธรรมะจากหลากหลายครูบาอาจารย์ คนไหนได้ศึกษาธรรมะจากหลายแห่งปฏิบัติธรรมหลายที่ สติปัญญามันจะเกิดขึ้นมาเอง พอประสบการณ์เรามากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่เราเคยประมาทคิดการไกลไปอนาคตหลายสิบปี มันจะย่นย่อเข้ามาใกล้ตัวเราเรื่อยๆมันจะไม่คิดไกลเกินไปและจะใช้ชีวิตปัจจุบันให้คุ้มค่าในด้านบุญกุศลมากที่สุด ในสมัยพุทธกาล สมัยที่พระพุทธเจ้า ยังดำรงพระชนชีพอยู่ ครั้งหนึ่ง มี เหล่าบรรดาผู้ชาย พ่อค้าวานิชกลุ่มหนึ่ง ล่องเรือสำเภาออกไปกลางทะเล ก็หวังจะไปค้าขายในต่างเมืองแต่เดินทางไปทางทะเล ปรากฏว่าเลิกไม่งามยามไม่ดี ขณะที่เดินทางไปกลางทะเลปรากฏว่า เรือแตก เรือแตกแบบว่าไม่คาดคิดเลย ไอ้ก่อนที่จะออกเรือก่อนที่ออกจากบ้านก็คิดไว้แล้ว ว่าถ้าไปค้าขายจะไปเมืองนั้นเมืองนี้เอาผ้ากากาสีไปขายเอาไม้หอมเอาข้าวไปขายที่นั่นที่นี่ คาดการไว้อย่างดีเลยจะไปขายเมืองนั้นจะไปขายเมืองนี้ ขายเสร็จกลับมาล่องเรือกลับมาจะเอาเงินต่างๆมาให้ ครอบครัวให้บ้านภรรยาลูกได้ใช้ คิดไว้อย่างนั้น แต่พอลงเรือไปแล้วสถานการณ์จริงๆไม่ใช่อย่างนั้น ไปกลางทะเลเรือแตก เพราะว่าเกิดลมพายุแรงจัด นี่เป็น ครูเบื้องต้นในการสอนเราว่าชีวิตมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน คนบนเรือบางส่วนก็ถูกปลา ปลาฉลามกัดกินไปปลาร้ายปลาใหญ่ในทะเลก็กัดกินไป เผอิญว่าเหลืออยู่คนหนึ่ง รอดตาย รอดตายนี่ก็ไม่ใช่รอดตาย มาแบบ สภาพสมบูรณ์ดี รอดตายครับเพราะว่าพยายามว่ายน้ำพยุงตัวอยู่ในทะเล อดอาหารมาหลายวันจนกระทั่งสลบ ด้วยความที่คลื่นลมมันแรงมันก็ตีขึ้นซัดฝั่ง ไปเกยฝั่งที่หนึ่งของประเทศอินเดียนั่นแหละ ออกจากอินเดียตอนหนึ่งก็ไปสู่อินเดียอีกตอนหนึ่ง อินเดียมีตอนเหนือตอนใต้มีตะวันตกตะวันออก ก็ไปเกยฝั่งอยู่ที่ชายทะเลเมืองหนึ่ง ขณะนั้นก็นอนสลบอยู่ เสื้อผ้าอาภรณ์หายหมดเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้เสื้อผ้ามันอยู่กับเรามันก็หลุดจากเราไปได้ เสื้อผ้ามีมากมายก็ไปจากเราได้ สภาพร่างกายที่เคยแข็งแรงมันก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ มันก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงเพราะขาดการกินอาหาร ก็ไปเกยตื้นอยู่ที่ชายทะเลที่หนึ่ง ก็นอนหายใจละลวยลิน ที่นั้นปรากฏว่าเป็นชายทะเลที่คนทั้งหลายเขามาทำมาหากิน เป็นสถานที่ที่เขาร่องเรือบ้างที่ทำการค้าขายบ้าง เป็นคามวาสีเป็นที่อยู่ของประชาชนญาติโยมทั้งหลาย ชายคนนี้รอดตายมาคนเดียวจากการที่เรือแตก ก็นอนหายใจรวยระลินอยู่ จนกระทั่ง เกยตื้นแล้วคราวนี้น้ำทะเลมันก็ซัดมาซัดไปมาถูกหน้าเข้าจมูกเข้าหูบ้างเข้าปากบ้าง ก็เกิดอาการสำลักตื่นฟื้นขึ้นมา พอฟื้นขึ้นมาปรากฏว่าคนเต็มไปหมดเลย และไอ้ตัวเองก็เปลือยกายล่อนจ้อน ก็ไม่รู้จะทำยังไง จู่ๆก็เกิดปัญญาบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เนื่องจากชาติก่อนนั้นเคยบวชปฏิบัติธรรมไว้นอกพุทธศาสนา แต่ก็มีปัญญาระดับหนึ่ง พอเปลือยกายล่อนจ้อนแบบนั้นท่ามกลางคนเป็นพันเป็นหมื่นชายทะเล ก็ไม่รู้จะทำยังไง แก้ไขปัญหาด้วยการรีบเอาใบไม้มาปิดตัว เอาเปลือกไม้มาหุ้มตัว แล้วก็เดิน หากะลาเล็กๆน้อยๆไปเดินขอทานชาวบ้าน แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่ง ก็คือชาวชมพูทวีปอินเดียโบราณในสมัยก่อน เขากระหายในการขวนขวายหาพระอรหันต์ เขามีความขวนขวายมากว่าพระอรหันต์อยู่ที่ไหนเขาจะไปทำบุญที่นั่น ข่าวเรื่องพระอรหันต์ของอินเดียโบราณนั้นเป็นข่าวใหญ่คึกโครมที่สุด ผู้ใดเป็นพระอรหันต์คนจะแห่ไปทำบุญที่นั่น ผู้ชายคนนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็เอาใบไม้มาปิดตัว เอาเปลือกไม้มาหุ้ม แล้วก็เอากะลาเดินมาขอทาน แต่ประชาชนทั่วไปเห็นแล้วไม่ได้คิดอย่างนั้น คิดบอกว่าโอ้ชายคนนี้ แม้แต่เสื้อผ้าเขายังไม่ยึดติดเลย เขาสละเสื้อผ้าออกหมดเลย ภาชนะดีๆเขาก็ไม่ใช้ เขาใช้กะลาธรรมดานั่นเอง เดินมาอย่างนี้ต้องเป็นการบิณฑบาตแน่นอน นี่คนสมัยก่อนเขาหาพระอรหันต์มาก คนไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้านุ่งใบไม้มาองค์คนนี้ต้องเป็นพระอรหันต์แน่เลย คนก็แห่เอาอาหารมาถวายใส่กะลาเขาก็กิน กิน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 ไปอิ่มหมีพีมันสำราญใจ แล้วก็ไปหาที่นั่งพักคนก็ไป พอไปหาที่นั่งพักอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ เขาก็คิดว่าจะไปหาเสื้อผ้ามาใส่ แต่พอคิดว่าจะหาเสื้อผ้ามาใส่ อีกใจหนึ่งก็คิดว่าที่เรามีข้าวกินนี่เพราะอะไร อ๋อ มีข้าวกินเพราะว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานึกว่าเราเป็นพระอรหันต์ เขาก็เลยเอาข้าวมาให้เรากิน ทำไมเขานึกว่าเราเป็นพระอรหันต์ เพราะเราไม่มีเสื้อผ้า เขาเลยเข้าใจว่าเราไม่ยึดติด เพราะฉะนั้นอย่าไปหาเสื้อผ้าใส่เลย แล้วก็เปลือยล่อนจ้อนอยู่อย่างนี้แหละ เท่านั้นเอง วันรุ่งขึ้นเขาก็ถือกะลาเดินไป ประชาชนผู้คนก็แห่เอาอาหารมาใส่ให้เขา กินอาหารอิ่มหมีพีมันเลย เพราะว่าไม่ยึดติดแม้กระทั่งเสื้อกางเกง เดินล่อนจ้อนเป็นชีเปลือยอย่างนั้นเอง เขาก็กราบไหว้นึกว่าเป็นพระอรหันต์ พอนานขึ้นนานขึ้นก็เกิดความรู้สึกว่า เขาลือกันว่าเราเป็นพระอรหันต์ แสดงว่าเราจะต้องเป็นพระอรหันต์จริงๆแน่นอน ไม่งั้นเขาคงไม่ลือไม่เคารพเราขนาดนี้หรอก ก็ปรากฏว่าตั้งตัวเองเป็นพระอรหันต์เลยคราวนี้ จะไปไหนมาไหนก็มีคนพาไปมีคนแห่แหน ถวายอาหารให้กิน ตัวเองก็เปลือยล่อนจ้อนอย่างนั้นแหละไม่ยอมใส่เสื้อกางเกง เพราะว่าถ้าใส่เสื้อกางเกงแสดงว่ายังมีการยึดติดอยู่ไม่ใช่พระอรหันต์ อยู่ไปนานพอสมควร สั่งสอนประชาชนญาติโยมไปแบบตามความเข้าใจของตัวเอง ปรากฏว่าเพื่อนกันซึ่งเป็นพรหมอยู่บนพรหมโลกเคยปฏิบัติธรรมด้วยกันชาติก่อน รู้ว่าตอนนี้เพื่อนของเราที่มาเกิดเป็นชีเปลือยเนี่ย มีความเข้าใจผิด นึกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็เลยเมตตา เหาะลงมาจากพรหมโลกแสดงแปลงกายมาบอกว่าเพื่อน ชาติก่อนเราเคยปฏิบัติธรรมร่วมกัน เคยเกิดเป็นพรหมอยู่ด้วยกัน แต่เรายังเป็นพรหมอยู่ท่านหมดบุญก่อนลงมาเกิดก่อน ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเข้าใจตัวผิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แต่แท้จริงนะไม่ใช่ ตัวเองยังเป็นปุถุชนคนหนากิเลสอยู่เลย พอชีเปลือยได้เห็นเพื่อนซึ่งเป็นพรหมมาโปรดดังนั้นก็ได้สติปัญญาขึ้นมาว่าอ้าว อย่างนี้เราคิดผิดไปซะแล้วทำไงดี เพื่อนพรหมก็บอกว่า ตอนนี้นะพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้แล้ว กำลังสอนประชาชนญาติโยมอยู่มากมายอยู่เมืองนั้นเมืองนี้วัดนั้นวัดนี้ให้เพื่อนรีบไปหา เท่านั้นเองด้วยที่ความที่ว่ามีปัญญามาแต่ชาติก่อน คนที่ปฏิบัติธรรมมาแต่ชาติก่อน เมื่อถึงจุดถึงเวลาของมัน เมื่อเวลาเอื้ออำนวยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะสมมันจะเกิดปัญญาขึ้นมาเอง แต่ถ้าใครที่ไม่มีบุญทำกรรมแต่งเก่าสะสมมามากพอ ชีวิตมันจะผ่านไปวัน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 สะสมบาปไปทีเล็กทีน้อยไปเรื่อยๆ ถ้าคนมีบุญมากพอถึงจุดเวลาปัญญามันจะเกิดทันที พอชีเปลือยได้ยินเพื่อนพรหมพูดอย่างนั้นก็ดีใจมาก ถ้าเช่นนั้นเราจะต้องไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เพราะเพื่อนๆก็ตายกันหมดแล้ว ก่อนหน้าที่เราจะมาถึงวันนี้ได้เราก็คิดกันกับเพื่อนๆว่าจะไปลงเรือสำเภาไปค้าขาย กลับมาก็จะเอาเงินไปให้ครอบครัว สุดท้ายชีวิตเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงแท้เรือแตกคนตายกันหมดเลย เราโชคดีที่สุดที่รอดตายมา ไอ้เพื่อนๆที่ลืมนึกถึงความตายตายไปหมดแล้ว ผู้ที่เป็นชีเปลือยก็เกิดสติปัญญาขึ้นว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะอยู่ไปสักกี่วันก็ไม่รู้ เพื่อนเพื่อนเราก็ตายไปหมดแล้วตายก็ตายไม่รู้ตัว เรานี่แสนจะโชคดีได้ยินได้ฟังคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยินได้ได้ว่าพระพุทธศาสนามีขึ้นแล้วในโลก เกิดความดีใจ ด้วยความที่ไม่ประมาทในชีวิต เขาอุตส่าห์มานะพยายามเดิน เดินหามรุ่งหามค่ำแบบที่ไม่ยอมพักเลย เดินเพื่อมุ่งตรงไปยังเมืองที่พระพุทธเจ้า พำนักอาศัยอยู่ เขาเดินเป็นข้ามคืนข้ามวันแต่ไม่พัก ทำไมต้องรีบเดินขนาดนั้น เพราะเขามีความคิดว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอน เพื่อนเราก็ตายไปเยอะแล้ว เราจะอยู่ไปสักกี่วัน ถ้าเรายังเอ้อระเหยลอยชายเดินเกกมะเลเกเร เดินลอยชายไปเรื่อยไปแล้วอาจจะตายกลางทางเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ความดีเราก็ยังไม่พอ เราได้มีโอกาสได้ยินคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันเป็นโอกาสทองของชีวิต เราจะมามัวเดินทอดน่องอย่างนี้คงไม่ได้แล้ว เขาก็ตัดสินใจในการเดินอย่างรวดเร็ว ทั้งคืนทั้งวันโดยที่ไม่พักผ่อนเลย ด้วยความที่กลัวว่าชีวิตมันจะตายตอนไหนก็ไม่รู้ เราจะได้บรรลุธรรมหรือเปล่าก็ไม่ทราบ จะได้พบพระพุทธเจ้าไหมก็ยังไม่รู้อีก เดินไปเดินไปจนกระทั่งผ่านเมืองผ่านป่าผ่านเขา ทะลุมาอีกทีเข้าเมืองเลย พอเข้าเมืองก็ปรากฏว่าเป็นเวลาเช้าพอดี พอก็ไปถามประชาชนทั้งหลายว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ใด ญาติโยมทั้งหลายก็บอกว่าอยู่ที่วัดนั้นวัดนี้เขาก็รีบเดินทันทีเลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าผ่านไปอีกสักชั่วราตรีมันอาจจะตายก่อนก็ได้ รีบเดินไปที่วัด ปรากฏว่าพอไปถึงที่วัดไม่เจอพระพุทธเจ้าอีก ไปเจอพระสงฆ์ไปเจอผู้ที่เฝ้าอารามอยู่ ก็บอกตอนนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลัง โปรดญาติโยมด้วยการบิณฑบาตตอนเช้าอยู่ให้ท่านรออยู่ที่วัดนี่แหละไม่ต้องไปเดี๋ยวพระเจ้าก็มา แต่ชีเปลือยพวกนี้สติปัญญามันเกิดขึ้นมาแล้ว เพื่อนเราก็ตายไปแล้วเพื่อนเก่าชาติก่อนก็อุตส่าห์มาเตือน ว่าเราเน่ะเดินผิดทางเราใช้ใช้ชีวิตผิด เพื่อนอุตส่าห์มาเตือน ถ้าเรายังรอให้พระพุทธเจ้ากลับมาจากบิณฑบาต ภายในห้านาทีสิบนาทีนี้ดันเรามาตายซะก่อนทำไง ก็หมดโอกาสได้เจอพระพุทธเจ้า ปัญญาเกิดแล้วมันจะเกิดความว่องไวรวดเร็ว ตัดสินใจทันทีแล้วไม่รอแล้วพระเจ้าจะอยู่จะอยู่ที่ไหนก็ตาม เดินออกนอกวัดไปถามชาวบ้านพระพุทธเจ้าเดินไปบิณฑบาตเส้นทางใด ประชาชนก็ชี้ไปทางโน้นทางโน้น คนนี้ก็ก้าวสาวเท้าตามเลย ตามจนกระทั่งไปเจอพระพุทธเจ้ากำลังบิณฑบาตอยู่ เข้าไปกราบทันทีไม่รอช้าเลยไม่มีมารยาทอะไรทั้งสิ้นแล้วตอนนี้ กลัวว่าความตายมันจะเกิดขึ้นกับเรา เข้าไปกราบภันเตภควาข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญขอพระองค์ทรงโปรดประทานคำสอนแก่ข้าพุทธเจ้าเพื่อความพ้นทุกข์ได้เถิดพระพุทธเจ้าข้า ก้มลงกราบด้วยความดีใจ คนมีปัญญาเนี่ยเขาวิ่งเข้าหาธรรมขนาดนี้ พระพุทธเจ้าเนี่ยฉลาดมาก ความเป็นอัจฉริยะของพระพุทธเจ้านี่ ถือว่าเป็นสุดยอดของโลก คนจึงขวนขวายหาพระเจ้า พระพุทธเจ้ากำหนดจิตดูอ๋อชีเปลือยผู้นี้ ถ้าเราเทศไปตอนนี้เลยเธอจะยังไม่บรรลุธรรมเพราะอะไร เพราะตอนนี้กำลังมีความปีติดีใจ กำลังดีใจที่ได้เจอพระพุทธเจ้า กำลังดีใจจิตกำลังเป็นสีแดงโลดโผนดีใจอิ่มเอิบเลย ขณะที่จิตกำลังดีใจอยู่นี้ ปล่อยให้สุขใจไปสักครู่ก่อนแต่อย่าเพิ่งเทศเพราะเทศไปก็ไม่เกิดประโยชน์ จะเทศแล้วเกิดสติปัญญาก็ต่อเมื่อจิตของเขาต้องสงบ พระพุทธเจ้าก็ไม่พูดเรื่องนี้พระเจ้าก็พูดเฉไปบอกว่า ดูก่อนเธอผู้เจริญขณะนี้ตถาคตกำลังบิณฑบาตอยู่ขอให้กลับจากการบิณฑบาตก่อนเถิด ชีเปลือยก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้าข้าพระเจ้าไม่ทราบว่าชีวิตจะตายเมื่อไร ไม่รู้ว่ากว่าจะเดินกลับไปถึงอารามข้าพเจ้าอาจจะต้องตายซะก่อนก็ได้ ขอพระองค์ทรงเทศโปรดข้าพเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ยังรู้กำลังจิตอยู่ว่า ตอนนี้จิตยังไม่นิ่งพอยังไม่สงบ ก็บอกว่าเดี๋ยวรอตถาคตบิณฑบาตก่อน รอให้รอให้ตถาคตกลับไปทำภัตกิจฉันข้าวก่อนแล้วค่อยฟัง คนนี้ก็ยังไม่ยอมขอร้องเป็นครั้งที่สาม ขอร้องเป็นครั้งที่สามปุ๊บพระพุทธเจ้าก็ตัดบทไปอีกว่ายังไม่สอนไม่เทศอะไรในตอนนี้ขอให้รอก่อน จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าใจไม้ไส้ละกรรมไม่อยากสอน แต่พระเจ้ารู้อยู่ว่าสอนทันทีไม่ได้ เพราะมันกำลังดีใจ วิธีการสอนให้เกิดประโยชน์ที่สุดคือ ต้องขณะที่จิตกำลังสงบเข้าสมาธิ ตอนนั้นปัญญาคนมันจะเกิด พอชีเปลือยคนนี้ได้ฟังพระพุทธเจ้าคัดค้านสามรอบ กำลังใจก็เลยถอยลง กำลังใจถอยลงเอาละพระเจ้ายังไม่เทศก็ไม่เป็นไร ใจก็สบายก็นึกในใจว่าได้มากราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สบายใจแล้วพอใจแล้ว เท่านั้นเองจิตก็สงบเป็นสมาธิ พระพุทธเจ้าก็เทศเลย ในขณะที่กำลังยืนอยู่นั่นแหละ ตอนแรกจะไม่เทศ แต่จริงๆแล้วก็คือต้องการให้จิตสงบก่อน ชีเปลือยนั้นชื่อพาหิยะ ดูก่อนพาหิยะ เมื่อเธอเห็นรูปเธอจงอย่าสนใจในรูป รูปทั้งปวงเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้มีการเปลี่ยนไป รูปทั้งปวงเป็นทุกขัง เมื่อไปยึดมั่นถือมั่นแล้วจะบังเกิดความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจเกิดขึ้น รูปทั้งปวงเป็นอนัตตามีการเสื่อมสลายไปในที่สุด ขอเธอจงอย่าสนใจในรูปทั้งปวง รูปทั้งปวงนี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ รูปทั้งปวงนี้เป็นทุกขังนำความทุกข์มาให้ รูปทั้งปวงนี้เป็นอนัตตามีความเสื่อมสลายไปในที่สุด เมื่อเธอเห็นรูปแล้วเธอจงอย่าสนใจในรูปทั้งปวง เท่านี้เอง พาหิยะชีเปลือย ผู้ที่กำลังทรงจิตอยู่ในความสงบในขณะนั้น คิดตามพิจารณาตามตัดสินใจทันทีว่า รูปร่างกายของตัวเราก็ดีของบุคคลอื่นก็ดีไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน เกิดมาแล้วมันโตขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปทุกวันทุกวัน ความแก่ความชราความเจ็บไข้ได้ป่วยมาสู่เราทุกวันทุกวัน ใช้ชีวิตในแต่ละวันก็มีความทุกข์ทุกวัน สุดท้ายรูปร่างกายของเราของเขาทั้งหลาย ก็เป็นอนัตตาต้องตายไปในที่สุด ตายไปแล้วถ้ายังมีกิเลสก็ต้องกลับมาเกิดเพื่อรับความทุกข์ใหม่อีก วนเวียนเช่นนี้อยู่ตลอดไปจนกว่าเราจะยุติการยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายทั้งหลาย คิดตามอย่างนี้ ขณะที่กำลังก้มลงกราบพระพุทธเจ้าขณะที่พระเจ้าบิณฑบาตอยู่นั้น พาหิยะชีเปลือยก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันที นี่เห็นไหมว่า คนที่เขามีสติปัญญา เขาไม่ได้ปล่อยชีวิตให้สัพเพเหระไปวันๆ เขาหาเวลาเอา บุญกุศลใส่ตัวตลอดเวลาเขาเร่งทำเดินมาเพื่อมาหาพระพุทธเจ้า เขาตั้งใจว่าชีวิตไม่เที่ยงแท้เขาพยายาม ทำสุดความสามารถเขา เมื่อได้เจอพุทธเจ้าได้เจอพุทธศาสนาแล้ว เขาก็ได้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า จากพระพุทธศาสนาด้วยการ ทำจิตให้เข้าถึงธรรมในบัดนั้น นี่คือพระทารุจริยะพาหิยะ เป็นผู้ ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ได้อย่างรวดเร็ว เป็นเอตทัคคะประการหนึ่งเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในแปดสิบรูปที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าเป็นผู้บรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว อันเกิดจากความไม่ประมาทในชีวิต นะเพราะฉะนั้น พระภิกษุสามเณรแม่ชีคณะศรัทธาวัดป่าธัมมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์ทุกคนทุกท่าน เราได้มีโอกาสดีในการก้าวมาสู่ ลมเงาผ้ากาสาวพัส ได้มาอยู่ในขอบเขตที่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติภาวนา ก็ให้นึกถึงพระพาหิยะตามนี้ว่า ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ทุกคนเกิดมาต้องตาย ไม่สนใจยึดมั่นในรูปทั้งหลายเพราะสุดท้ายก็ต้องตายเหมือนกัน คิดได้ดังนี้ก็จะเกิดสติปัญญาเข้าถึงธรรมได้โดยฉับพลันเร็ววัน ต่อจากนี้ไป นั่งหลับตา นั่งหลับตากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกสบายๆยังไม่ต้องภาวนาก็ได้ ใครควรคิดถึงชีวิตประจำวันของเราที่เราเกิดมา ชีวิตมันผ่านไปทุกวันทุกวันทุกวัน ความแก่คืบคลานมาสู่ตัวเราทุกวันทุกวัน ความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจเข้ามาหาตัวเราทุกวันทุกวัน สุดท้ายเราก็จะตาย เหมือนกับเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องญาติของเรา ที่เขาตายไปแล้วล่วงหน้า ถ้าเราต้องตาย เราจะไปที่ไหน เราต้องประเมินตัวเองดูว่าตอนนี้ความชั่วของเรามันมากแค่ไหน ความดีของเรามีเพียงใด คนมีสติปัญญาย่อมรู้ว่า สิ่งที่สั่งสมมาตลอดชีวิตของเรานั้น ชั่วแสนเลว มากกว่าความดีนัก เพราะฉะนั้นคนมีปัญญาจึงจะต้องรีบขวนขวายสั่งสมบุญกุศลไว้ให้มากตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กำหนดใจแบบนี้นะพิจารณาตัวเองอย่างนี้ พิจารณาให้ใจสบายสักครู่ แล้วเราเข้าภาวนา หายใจเข้าภาวนาพุทโธ หายใจออกภาวนาพุทโธให้ใจสบายๆสักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ